สวัสดีครับ ปืนยิงช้างมาแล้ว ปืนพลังถังลมนะ Desert Eagle นะครับ.44 magnum BB gun นะครับตัวนี้แบ่งใช้ลมจากถังลมนะด้านนู้นนะนี่เดี๋ยวความแรงเช็คดูนะครับเดี๋ยวยิงให้ดูเลยนะ นี่373 373โอเคเดี๋ยวนู้น ประมาณ5 เมตรนะ ถูกไหมเนี่ยกระป๋องแดงเล็กๆลองกับแม่หน่อย จัดเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหพอละเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> มีพี่พังเละไปหมดละ ปืนยิงช้าง ปืนพลังถังลมเรียบร้อยนะสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา370 80แรงน่าดูเลยโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ